อากาศหนาวๆแบบนี้เรามาทำหมูสับผัดหน่ำเลี๊ยบซดกับข้าวต้มร้อนๆแก้หนาวกันดีกว่าครับทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับเริ่มจากนะครับเรานำหมูบดหรือหมูสับใส่ภาชนะครับตามด้วยหนำเลียบสับครับแล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับครับแล้วจะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยน้ำมันงาแล้วก็เหล้าจีนเนี่ยแหละครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันไม่ต้องฟาดนะครับเพียงแค่คลุกเคล้าให้เข้ากันพอครับหลังจากนั้นนะครับเราจะตั้งกระทะให้ร้อนเติมน้ำมันลงไป และก็นำเนื้อหมูที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับลงผัดขยีขยีให้หมูแตกตัวกันครับหลังจากที่หมูเริ่มสุกนะครับเราจะปรุงรสและแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหวานนะครับใส่เพียงเล็กน้อยพอครับแล้วก็ตัดหวานเล็กๆครับผม คั่วอีกนิดแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับก่อนเสิร์ฟนะครับโรยด้วยต้นหอมซอยนะครับแล้วก็ผักชีซอยสักหน่อยแค่นี้ก็ฟินสุดๆครับเห็นไหมครับว่าทานกับข้าวต้มร้อนๆเข้ากันมากๆเลยหมูสับผัดหนำเลี๊ยบไม่ยากลองทำกันดูนะครับ